เลยเหรอ
สวัสดีสามพันท่านนะครับสามพันสองร้อย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
พรุ่งนี้เจอกันไหนใครมาบ้างอะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ใครมาบ้าง เขาว่าบัตรหน้างานหนึ่งพัน เต็มแล้วก็ โอ้โหสี่สิบเอ็ดบาทจุดแปดสิบห้าสตางค์โอนมา ยอมรับเลย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวฝา ไป ไปกันจริงเด้อ ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะตุ๊กไปเลย ง่วงซะละ
ทางออกห้ามเข้า
อ้าวก็ทางออกห้ามเข้าอยู่แล้วเด้อ
ได้ อ๋อ
ไปทางไหนเนี่ย
เข้าฝั่งโน้น นี่
อีกสามร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้ย เหม็นไวจัด เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย นุกิษดาครับคือนี่นี่ผมทักผมคอมเมนต์ไปแล้วนะ เออเนี่ยครับช่องต่อตอนนี้ผมรบกวนใส่คำว่า เอฟ ซี ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าชื่อชื่อต่อต่อ ตั้งเหมือนผมเลยนะครับอาจจะมีผิดพลาดอะไร ในภายภาคหน้าได้นะครับ เออรบกวนใส่คำว่า เอฟ ซี ให้ผมหน่อยนะต่อต่อของพี่คนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ รบกวนนิดนึง เนี่ยคุณพี่คนเนี้ยเนี่ยช่องต่อต่อที่ผมปักหมุดเนี่ยรบกวนใส่คำว่า เอฟ ซี ให้หน่อย นะครับ ครับรู้ครับว่า เอฟ ซี ครับแต่ว่าเดี๋ยวคนอื่นเผื่อเขามาติดต่องานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาทักไปที่นู่นแล้วมันจะทำให้ อาจจะเสีย
คุณมาถึงแล้ว
โอกาสงานกันอะไรเงี้ยครับทางขวาไปเพื่อนนู่นเลยบ้วนไปนู่นเลย
วนไว้นู่นเหรอ
เขาจอดทางไหนกันนะ ส่วนมากอยู่ขวา นะครับ รบกวนใส่คำว่า เอฟ ซี ให้ผมหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปคอมเมนต์ในช่องเขามาแล้วว่าเออรบกวนใส่คำว่า เอฟ ซี ให้ผมหน่อยนะครับ นี่แหละต่อเทียบอ๋อเนี่ยท้ายคันดำมาเลยเพื่อน เอฟ ซี ระนอง ผม
นี่ไง
ยอดชุดปังมากเออขอบคุณครับขอบคุณเรื่องชุดด้วยนะที่เก็บกุญแจมาด้วย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิ ถึงแล้ว เดี๋ยวไปหา
อะไรลงอ่ะ
หาถุงเท้าก่อน ถึงแล้ว ทุกคนผมอยากเข้าห้องน้ำมาผมปวดชิงช่อง ถึงคนสุดท้ายไม่หนอ ไม่น่ารอด น่าจะประมาณนั้น ทุกคนตุ้งมันได้เรื่อยๆนะ เอฟ ซี บ้านโป่งขอบคุณครับ ใส่รองเท้าแป๊บเด้อ ไม่ผมมาเร็วแล้ว แต่ว่ารถมันติด ผมออกมาตั้งแต่สามโมงแล้ว เอ้ยรถมันติด มันปิดทางบรม ไป เอ้ยลืมปิดไฟเนาะ อ้วนลองรถดิ ไอ้เต้าอ้วน
เอาดูหมดแบตหมดแล้วเนี่ย
หมดดิ ไปใกล้ๆดิ รถมัน เดี๋ยววันหนึ่งอะสตาร์ทรถไม่ได้ เอ้า
หมดเลย
หมดเลยเหรอ มานี่ดิ มาใกล้ดิ ไกลจัดอะ ไปทุกคนถึงละ ก็ขนาดหกโมงอ๋อหกโมงครึ่งแล้ว ปิดไงวะ โอเค ยอดชุดปังมากขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ โดเนท ค่าชุด support กัน เพราะว่าผมบอกเลยว่าชุดมันแพงมากนะครับ แล้วแต่ผมก็ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ลงทุนเองเลยนะ ผมลงทุนเองไปแล้วสามชุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้ ทาง เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาก็ เสนอว่าเอออยากมีโปรเจกต์นี้ให้ก็ ก็โอเคเป็นผลดีที่ น่ารักหลายคนอยาก support ชุดกันอะไรเงี้ย เข้าทางไหนไม่รู้ครับ อุ้ยเจ็บเข้าอ่ะ เข้าเป็นไรอ่ะ เข้าเคสเหรอ อุ้ยไม่รู้จังเลย เข้าตรงไหนครับ พี่โอดีครับ มาถึงนานแล้วเหรอ ชั้นไหนเนี่ย
นี่เนี่ย
นี่เลย เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ห้องน้ำที่ไหนพี่โอ ข้างในนู้นมี กี้ไปดู มา นี่ถึงแล้ว สวัสดีครับทุกคน หนา โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ โจ้สวัสดี โจ้สวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ พี่โต้งสวัสดี นี่ spoil spoil จะพาเราไปเข้าห้องน้ำด้วย
เช็คเช็คเช็ค เอา เอาไวเลสมาเลยครับไวเลสเอาไวเลสเรา
ทุกคน ถึงห้องน้ำแล้ว คนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นั่งรออย่างเรียบร้อยครั้งแรกที่เข้าห้องน้ำสุขาผู้ชาย
ไอ้หนูไอ้จี๊ดโธ่ ชีอยู่ ปิดเสียงเลยทุกคนชีอยู่ ว่าโธ่ ลงไลฟ์มาสิไอ้จี๊ด
เดี๋ยวที่เอ้ยอุ้ยแม่งโดนบล็อกเลย เดี๋ยวฮะข่าวหาว่าเราทะลึ่ง ทุกคนอย่าตัดลงนะมันน่าเกลียดนะ เอาแค่คำๆพอ อย่าไปตัดลงเด้อ รับเชิญครับโชว์โชว์เสียงหน่อยครับ โชว์เสียงหน่อยครับ ดังไหมครับ นี่ สี่พันท่านนี่รับเชิญนะครับหล่อมาก พี่ชายผมเอง พี่ปาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคทุกคนตรงมาตรงมาเชนไม่เอามาเลยปะ มันต้องมาต่อนะรู้ปะที่มันเป็นตัวเครื่องอ่ะ มันจะเป็นตัวเครื่องอยู่ในถุงถุงบับเบิ้ลอ่ะ แล้วก็หัวไม้จะอยู่ในกล่องขาว สี่เหลี่ยมเล็กๆตัวเครื่องอาจจะอยู่ในกล่องหัวมอน ห่อบับเบิ้ลไว้อะ พี่ก้าวน่าจะยังไม่ถึงครับ
ใช่ข้าวยัง
เรียบร้อยครับ
มีกะเพราหมูกรอบ น้ำพริกปลาทู แล้วก็หมูหวาน
นี่เราขึ้นมาตรงนี้แน่เลย
ฮะ ใช่ พอขึ้นเฝ้าเสร็จปุ้งพอขึ้นเฝ้าเสร็จปั้ง
เพิ่งรู้เนี่ย มีเหรอ
มี
เป็นน้องชาย
ก็มันจะเป็นลุ่มลงไปอ่ะ
ใช่ป่ะ
เป็นน้องชายเหมือนกัน
เฮ้ยเจ้าวะ
เขาจะเป็นเหมือนเจ้าสามหมื่น ฮะ คนละแม่เลยพี่แม่เดียว
เอ่อโอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวผมไว้มาไลฟ์ใหม่นะ ผมขอไปทำการบ้านเรื่องก่อนนะครับ โอเคนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
พอพอกลับไปเฝ้าเสร็จปุ๊บ
ผมมาละ
พอช้างก็มาเขาร้องเรียกแล้วเรียกพอหายมาปุ๊บ
นะครับ
กลับมา
เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ